สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองเจาะลึกแนวคิดหนึ่งเอ่อที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ จากเนื้อหาที่เราได้ดูกันมา คือมันเป็นเรื่องความเชื่อมโยงที่ปกติเราอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงเท่าไหร่ ระหว่างเรื่องการบริหารจัดการเวลากับความสุขในชีวิตนะครับ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากส่วนหนึ่งของหนังสือ บริหารเวลาสู่ชีวิตเปี่ยมสุข อืม ชื่อก็ค่อนข้างตรงตัวเลย คำถามก็คือว่าเนื้อหาส่วนนี้เนี่ยเขาอธิบายความเชื่อมโยงนี้ไว้ยังไง แบบการจัดตารางเวลาการใช้เวลาของเราเนี่ย มันไปเกี่ยวอะไรกับความรู้สึกเอ่อมีความสุขได้ขนาดนั้น เรามาคุยกันดูครับ
ค่ะ คือสิ่งที่น่าสนใจหรือว่าโดดเด่นขึ้นมาเลยจากเนื้อหาส่วนนี้นะคะ คือการยืนยันแบบค่อนข้างหนักแน่นเลยว่าสองเรื่องนี้เนี่ยการบริหารเวลากับความสุข มันมีความสัมพันธ์กันโดยตรงเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญหรือแบบเกี่ยวกันแค่ทางอ้อม
อือหือ ยืนยันชัดเจนขนาดนั้นเลยนะครับ น่าสนใจมาก ปกติเราอาจจะคิดว่า บริหารเวลาดีก็แค่เอ่อทำงานเสร็จเร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น อะไรแบบนั้น แต่เนื้อหานี้บอกว่ามันส่งผลถึงความสุขโดยตรงเลย แล้วเอ่อพอจะมีรายละเอียดเพิ่มไหมครับว่า กลไกมันเป็นยังไงทำไมการจัดเวลาดีๆ ถึงทำให้เรามีความสุขขึ้นได้อย่างที่เขาว่ามานะครับ
ค่ะ เท่าที่จับใจความได้จากเนื้อหาส่วนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าแก่นของมันจริงๆเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การต้องอัดตารางงานให้แน่น ๆ หรือว่าต้องทำทุกอย่างให้เร็วที่สุดอะไรแบบนั้นนะคะ แต่เป็นการบริหารเวลาที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพของการใช้เวลามากกว่าปริมาณนะคะ
คุณภาพของการใช้เวลา อืม อันนี้น่าสนใจ ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่า ในมุมของเนื้อหานี้เนี่ย มันหมายถึงอะไร แบบไหนคือมีคุณภาพ
มันคือการจัดสรรเวลาอย่างมีสติ แล้วก็มีเป้าหมายชัดเจน ไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียวนะคะ แต่หมายถึงเรื่องส่วนตัวด้วย อาจจะหมายถึงว่าเราสามารถกันเวลา หรือสร้างเวลาไว้สำหรับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีจริง ๆ นะคะ เช่น งานอดิเรกที่ชอบ การพักผ่อนสบายๆ หรือว่าการใช้เวลากับคนที่เรารัก พอเราทำแบบนี้ได้สำเร็จ เออมันเหมือนสร้างความรู้สึกว่าเราควบคุมชีวิตตัวเองได้นะคะ ไม่ใช่โดนสถานการณ์หรือว่าตารางงานต่างๆ ลากเราไปเรื่อยๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือพอเรารู้สึกว่าเราเป็นคนคุมพวงมาลัยเวลาของตัวเองได้จริง ๆ จัดสรรได้ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัว มันก็เลยเกิดความรู้สึกเอ่อเติมเต็ม ลดความวุ่นวายในหัว ลดความเครียดลงไป ซึ่งทั้งหมดนี้ก็น่าจะนำไปสู่ความสุขได้จริง ๆ อย่างที่ว่าเลยนะครับ
คัญมาก ๆ เลยระหว่างการบริหารเวลากับความสุขตามแนวคิดที่เนื้อหานี้นำเสนอ มันอาจจะช่วยลดความรู้สึกผิดหรือความกังวลที่ว่า เอ๊ะ เราทุ่มเทให้งานมากไปหรือเปล่าจนละเลยด้านอื่น หรืออาจจะกลับกันก็ได้ค่ะ
ฟังดูมีเหตุผลมากเลยครับ แต่แต่ว่ามันก็ทำให้ฉุกคิดขึ้นมาเหมือนกันนะว่า บางทีการพยายามบริหารเวลาแบบเป๊ะๆเกินไปเนี่ย มันจะกลายเป็นสร้างแรงกดดันแทนหรือเปล่าครับ แบบแทนที่จะมีความสุขกลายเป็นเครียดกว่าเดิม ในเนื้อหามีพูดถึงสมดุลตรงนี้ไว้บ้างไหมครับ
เอ่อเนื้อหาส่วนที่เรามีอยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ลงลึกถึงกับดักของการบริหารเวลาที่มันเข้มงวดเกินไปโดยตรง แต่ว่ามันก็พอจะชี้ให้เห็นนัยสำคัญนะคะว่า เป้าหมายของการบริหารเวลาในบริบทนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ประสิทธิภาพสูงสุดเพียงอย่างเดียว แต่คือชีวิตที่เปี่ยมสุข ซึ่งก็น่าจะตีความได้ว่าเราต้องหาจุดที่มันพอดีพอดีสำหรับแต่ละคน ไม่ใช่เป็นกฎเหล็กที่ต้องใช้เหมือนกันหมดทุกคนนะคะ
ครับ ก็น่าจะประมาณนั้นเนาะสรุปแล้วจากที่เราได้คุยกันในเนื้อหาส่วนนี้นะครับ สิ่งสำคัญที่ได้คือแนวคิดที่ว่า การจัดสรรและบริหารเวลาอย่างตั้งใจ อย่างมีสติ ไม่ใช่แค่ทำทำไปวันๆแต่เป็นการเลือกใช้เวลาอย่างมีคุณภาพจริง ๆ โดยเฉพาะการให้เวลากับสิ่งที่สำคัญต่อใจเรานะเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มันมีผลโดยตรงต่อระดับความสุข แล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีของเราเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วถ้าเราลองมองในภาพที่กว้างขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะคะ แนวคิดนี้มันเหมือนกำลังบอกเราว่า โครงสร้างของเวลาที่เราสร้างขึ้นในแต่ละวัน หรืออาจจะเรียกว่าสถาปัตยกรรมการใช้เวลาของเราเนี่ย มันอาจจะส่งผลลึกซึ้งต่อตัวตนแล้วก็ความรู้สึกของเรามากๆเลยทีเดียว คือมันไม่ใช่แค่เรื่องจัดตารางงาน แต่มันคือการออกแบบวิถีชีวิตที่เราอยากจะเป็นผ่านเลนส์ของการใช้เวลานั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจให้เราเก็บไปคิดต่อได้เหมือนกันนะคะว่า ถ้าการบริหารเวลามันเชื่อมโยงกับความสุขจริงอย่างที่เนื้อหานี้ว่าไว้เนี่ยอะไรคือหัวใจสำคัญที่สุด คือแง่มุมไหนของการบริหารเวลาที่ส่งผลต่อความสุขของคนเรามากที่สุดกันแน่ จะเป็นการจัดลำดับความสำคัญอย่างเฉียบคมหรือเปล่า หรือว่าเป็นการสร้างเวลาว่างให้ตัวเองอย่างเพียงพอ หรืออาจจะเป็นการเอาชนะนิสัยผัดวันประกันพรุ่งให้ได้ หรือจริง ๆ แล้วมันคือส่วนผสมของหลาย ๆ อย่าง ประเด็นไหนกันนะที่มันมีผลต่อความรู้สึกสุขใจของเรามากที่สุด อันนี้ก็คงเป็นคำถามที่แต่ละคนอาจจะต้องลองค้นหาคำตอบสำหรับตัวเองดูนะคะ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ